ไปดูความคืบหน้าคดียิงนายกอบตที่บางสมบูรณ์จังหวัดนครนายกกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ตำรวจก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะสามารถปิดคดีนี้ได้นะครับ หลังจากที่ทราบพิกัดรถที่ใช้ก่อเหตุ และทราบที่มาของปืนที่ใช้แล้วครับ ตำรวจคุมตัวนายธวัชชัยศรีชาญผู้ต้องหาคดียิงถล่มรถของนายกอบตบางสมบูรณ์จังหวัดนครนายกไปสอบปากคำเป็นครั้งที่สองนะครับ รอบนี้ใช้เวลาไม่นานครับสองชั่วโมง ซึ่งภายหลังสอบปากคำนายธวัชชัยมีสีหน้าเคร่งเครียด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่านายธวัชชัยให้การเป็นประโยชน์ มีส่วนรู้เห็นจัดหาวัตถุพยานเพื่อนำไปให้ผู้ก่อเหตุ สำหรับรถสีขาวที่ใช้ประกบยิงตอนนี้ก็ทราบพิกัดแล้ว ถูกขับออกไปนอกพื้นที่ ส่วนปืนอาก้าที่ใช้ยิงถล่มรถนายกอบตพบแหล่งที่มาแล้วเช่นกัน นอกจากนี้ยังไปพบว่ามีผู้ก่อเหตุที่เชื่อมโยงกับพื้นที่จังหวัดชลบุรี และคาดว่าจะสามารถจับผู้ต้องหาทั้งหมดปิดคดีนี้ได้ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับ
ยังต่อนะครับ
เขาดูเครียดๆครับท่าน
ให้การเป็นประโยชน์ ให้การเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์ที่รับสารภาพนะหรือว่ายังยังคงไม่รับ
อืมเป็นข้อมูลที่ ใช้ประโยชน์ทางคดีได้ ใช้ประโยชน์ทางคดีได้ครับ
ประโยชน์ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าสาวถึงตัวคนบงการหรือว่าแรงเหตุจูงใจในการก่อเหตุในการ
อืมเขาทราบพฤติเหตุตัวย่อแต่ว่า รายละเอียดนั้นเดี๋ยวต้องไปดูอย่างอื่นเพิ่มประกอบ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนนี่ยัง มีหลักฐานมัดตัวแน่น
พยานหลักฐานพอที่ศาลออกหมายจับได้นะครับเราในส่วนนี้พนักงานสอบสวนก็ ทำมาเยอะพอสมควรฝ่ายสืบสวนทำเยอะเลยแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมก็ได้นำกลับเรียนท่าน ท่านรองสุชาตินะครับท่านพลเอกสุชาติเป็นระยะครับในส่วนนี้
คนที่เกี่ยวข้องนอกจากสามคนนี้นะมีอีกประมาณสักกี่คนนะครับ
เดี๋ยวต้องขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ว่ามีมากกว่าสามแน่
ตอนนี้ยืนยันว่ามีมากกว่าสามนะครับ คือผู้สื่อข่าวสอบถามเพิ่มเติม
ครับ
ท่านก็บอกว่ามีทั้งรับสารภาพด้วยจำนวนด้วยหลักฐานด้วยนะครับ มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดก็ปฏิเสธได้ยากนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของการติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครนายกตอนนี้อีกสองคนที่มีชื่อตามหมายจับ ก็คือนายรัฐพลตันสุวรรณรัตน์และนายภูริวัฒน์นิ่มเรือง คาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ปริมณฑลแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวนะครับว่าพยายามที่จะเดินทางออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้หวังยิงนายกอบตบางสมบูรณ์นะครับ แต่จะยิงรองนายกอบตที่เสียชีวิตตั้งแต่แรก มีการวิเคราะห์จากกลุ่มกระสุนปืนที่เล็งไปยังรองนายกอบต ส่วนมูลเหตุเชื่อว่ามาจากกรณีที่ปปชชี้มูลความผิด กรณีที่นายรัฐภูมินำทรัพย์สินของอบตก็คือแพท่องเที่ยวไปเปิดเป็นร้านหมูกระทะนั่นเองครับ